ครับ
02 ครับ
เอะ
902133ถึง 34
เดี๋ยว ถาม
เปิดมา 02 เลยเนี่ยฮะครับ
นี่ เนี่ยถ้าหากว่ามันเกิดมีเหตุปะทะกันเนี่ยใครจะเป็นคนรับผิดชอบเนี่ยวันที่ 13
เอานี่นายกก็ห่วงอยู่นะครับ
อ่า
ช่วงรอสายนะนายกก็ห่วงอยู่ว่าจะมีมือที่3มาป่วนม็อบกปปสเนี่ย ซึ่งในความเป็นจริงก็คือตกลงแล้ว คนที่มาป่วนม็อบเนี่ย
ใครรับผิดชอบ
ใครรับผิดชอบครับ
นายก
ต้องถามผอ.สิ
รัฐบาล
รัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบไงผมว่าอันนี้คุณนิติธรเขาตอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชัดนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สมบูรณ์คุณได้เลิกคุณป่าร่มท่านผู้ชมทุกท่าน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณสมบูรณ์นี่อยู่ใน35คนหรือเปล่าเนี่ย
อยู่
อยู่
ไม่ผมอยู่
ลำดับที่ 17
อ้าวขอแสดงความยินดีด้วยเขายกคำร้องแล้วนะฮะ
มีทุกแมตช์
มีทุก
นี่ที่นี้ให้เขาไปแจ้งกับศาลไม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่มีที่ชื่อจะหลุด
ศาลยกคำร้องแล้ว
เป็นคนมีวาสนา
ครับ
บอกว่าไม่อะไรไม่มี ที่จะหลบหนีอ่ะ
ก็อ่านข่าวอยู่ทุกเช้าจะไปไหน <laughs> ก็อ่านข่าวอยู่ทุกเช้าจะไปไหน
ฮะ ใช่ไง
ศาลท่านก็ฟังอยู่
ท่านก็ยกคำร้องเนี่ยกปปส35คนใช่ไหม
ครับ
ครับ
ยกคำร้องมาแล้วก็ดีใจด้วย ไม่มีพฤติกรรมจะหลบหนี อันนี้ไอ้แจ๊คเนี่ยนะ ก็อีกทีก็จะว่าน่าสงสารอีกทีจะว่าหน้าหมั่นไส้ทำไมคุณรู้ไหม
ครับ
ก็ไอ้ทักษิณจะเอาไอ้ขวัญชัยเป็นผู้บัญชาการนครบาลไงถึงลาออกอ่ะ
อ๋อเป็นไปได้เนาะ
อ๋อ อ๋อเหตุผลนี่เองเหตุผลนี่เอง
พันตำรวจเอกขวัญชัยไพพนา ตัดแต่แต่ละคำ
เพิ่งรู้เหตุผลนี่เองนะครับ
ไอ้แจ๊คน้อยใจคุณปราล่มจะลาออกซะแล้วดูสิเนี่ยเห็นไหม
อ่า
โอ้การเมืองมันคิกยักคิกยักกันน่าดูนะ ใช่องค์กรไม้กันหมาเนี่ยเลิกทีได้ไหมเนี่ยฮะ ไอ้ประพฤติปราบปรามคนชั่วเนี่ยปปทกับกกตเนี่ย ไอ้พวกนี้ไม้กันหมาอย่างชัดๆเลยคุณเห็นหรือยัง
เห็นชัดเจน ข้อครหานี่เกิดแล้วครับ
อ้าว ใช่ใช่ครับแล้วเวลา แต่งตั้งเราไปก็ไอ้พวกนักการเมืองนี่แหละแต่งตั้งเราไปนะ
ครับ
พอมีอะไรก็กันให้มันทุกอย่างนะ ไทยรัฐก็ลงชัดเลยนะอีปูหลุดอีกแล้วฮะ โอ้โหหลุดมาตั้งนานแล้วทั้งหลุดทั้งหลวมอีเนี่ยโอ้โหไม่รู้ไง
เรารู้เหตุผลหรือยังว่าเขาหลุดเพราะอะไร
สั้นไม่ใช่อายุน้อย
ฮะ ไม่เขาบอกว่าที่หลุดเพราะว่าลงมติวาระสามเนี่ยพฤติกรรมไม่ชัดเจนเขาบอก
โอ้โห เขาบอกงี้เลยเหรอ
เอาจริงๆนี่
โอ้โห
นายวิชามหาคุณแถลงเนี่ยเขาบอกว่า ไม่ได้ลงวาระหนึ่งวาระสองแต่ลงวาระสามซึ่งถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่ชัดเจน
โอ้โห อารมณ์เนี่ยชักนะ
ครับ
วิชามหาเร็ว
แต่นะไปเปิดดูแล้ว
ฮะ
ประธานวุฒิก็ไม่ได้ลงคะแนนทั้ง
ปาร่ม
อืม
3 วาระ
อืม
ประธานสส สมศักดิ์ก็ไม่ได้ลง
อืม
แต่บอกว่าเป็นกบฏทั้งคู่
<laughs>
แต่นายกลงวาระ3ไม่ชัดเจน
ไม่ชัดเจนนะเอาตามที่บอกตามที่บอก
เห็น
เนี่ย
เห็นฤทธิ์ทักษิณยังเห็นฤทธิ์ทักษิณยัง
คุณปาร่มเดี๋ยวผมช็อกนะใจเย็น ผมรู้แล้วนะ มันจะไปหวังพึ่งอะไรได้ครับเนี่ยฮะ
ก็เปลวสีเงินก็ถึงได้บอกว่าถ้าหากว่ามีการปฏิรูปการประเทศชาติใหม่เนี่ย ไอ้ห้าม อะไรนะถือถุงขนมเข้าไปใกล้ๆองค์กรอิสระที่ทำงานองค์กรอิสระ
โอ้มันไม่ ไหวแล้ว เอ๊ะลุงกำนันนี่เขาจะเดินอีกนานไหมเนี่ย
อ๋อวันนี้รู้สึกจะเป็นการเชิญชวนครั้งสุดท้ายแล้วมั้งครับ
ผมก็เห็นด้วยนะเพราะว่าลักษณะมืดค่ำอย่างนี้ยังไม่ถึงเนี่ยอย่าลืมสิอีกฝ่ายตรงข้ามเขาคิดกับเราแต่เราอย่างไงอยู่ใช่ไหม
อ๋อยังกลับไม่ถึงราชดำเนินใช่ไหมครับยัง
ยังไม่ถึงครับ
โอ
เมื่อ้กี้ถึงแถวอรุณอมรินทร์เองอะ
ครับ
แล้วได้ฝ่ายตรงข้ามเขาคิดยังไงอยู่คุณก็จะรู้ใช่ไหม
ครับ
แล้วมันมืดค่ำดึกดื่นคนหมดกำลังอย่างเงี้ยโอ้โหน่าสงสารนะ
ครับ
บอกแกหยุดหยุดเถอะแล้วว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันแล้วอดใจไว้นิดเดียวแหละ
ใช่
เราก็ไม่อยากให้พลาดแต่มาถึงตรงนี้แล้วอ่ะนะฮะ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
มากขอบคุณมาก
คือมันไม่น่าเชื่อเพราะว่าตอนเดินเริ่มเดินเดิน9 โมงเช้าเลยนะ
11 กิโลกว่า
แล้วเดินมาเรื่อยๆเนี่ย แล้วมีคนหนึ่งที่เขาบอกคือเรื่องมูลค่าเราไม่รู้หรอกว่านกหวีดเพชรราคาเท่าไหร่
อ่า
แต่เขาบอกว่าเขาทำทั้งคืนเลย
ใช่ไม่ได้นอนเลย
เพื่อจะรู้ว่ากำนันสุเทพจะเดินเส้นนี้เออครับ
ตกลงไม่ได้นอนเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
เมื่อวันที่เขาชุมนุมกันที่โคราชนะฮะ
โคราชครับ
ไอ้ณัฐวุฒิมันขึ้นพูดบนเวทีอ่ะมันบอกว่า
อ๋อ
ถ้าทหารปฏิวัตินะขอให้เสื้อแดงอ่ะไปที่โรงพัก ทุกโรงพักทั่วประเทศ
อืม
ร่วมมือกับตำรวจ
เราไปขอไปเราก็ไปเอาของที่โรงพักน่ะมันบอกว่ามันไม่ได้บอกว่าไปเอาอะไรนะอาจจะไปลงประจำวันมั้ง นะมันพูดอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แต่ พวกเสื้อแดงไปที่โรงพักจะไปเอาอะไรก็บอกตำรวจครับตำรวจก็อย่าไปขัดใจก็ให้เขาไปเถอะเขาจะเอาอะไรก็ให้เขาไปเนี่ย
นะ
อืม
ความหมายมันคือว่า มันเสื้อแดงร่วมหัวกับตำรวจตำรวจเป็นของพ่อมันก็จะให้สู้กับทหารใช่ไหม
ครับ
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 แต่ว่ามันก็สู้ทหารไม่ได้ใครก็รู้พวกเราก็รู้จะสู้ทหารได้ไงตำรวจใช่ไหม
ครับ
ครับ
แต่ว่าไอ้ที่มันกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่ามันมีอะไรอยู่เบื้องหลังที่จะช่วยมันไง ลูกเขยเขาเป็นใหญ่อยู่ที่ไหนลูกเขยเจ๊แดงอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเขาอาจจะขอกำลังทางนู้นมาช่วยตำรวจกับไอ้เสื้อแดงสู้กับทหารเรา
ใช่ อืม อ๋อหมายถึงทหารเขมร
มาอยู่แล้ว
ใช่ไหมเป็นไปได้ไหม
ใช่ไหมอ่า ครับ
มาอยู่แล้วล่ะครับเขมร
นะ
ครับ
ใช่ไหม
ก็ที่ดินแดงก็เห็นพาสปอร์ตเขมรนี่
ครับ
นะแล้วไอ้ถ้าพูดถึงว่าเขมรมาช่วยไอ้เสื้อแดงกับตำรวจนะ ผมเชื่อเลยว่าทหารยวนเนี่ยมันจะต้องมาแต่งเครื่องแบบทหารเขมรเนี่ย เพราะคนยวนมันเยอะทหารยวนเนี่ย
อืม
แต่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าตอนนี้ฮุนเซนเองก็มีปัญหา
<laughs>
ส่งทหารมาไม่ไหว
คุณเซมก็กลัวสมรังสีเหมือนกัน
เนี่ย นะฮะ
ร้องไห้แล้วตอนนี้
เนี่ยผมคนกบินไงผมเอ๊ะถ้าผมรบกันเมื่อไหร่นี่รู้สึกไม่รู้จะอยู่ที่ไหน
ครับ อ๋อ <laughs>
<laughs> มันต้องมาทางนี้ไง
ครับ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
แต่ในความเป็นจริงก็ให้ความเป็นธรรมตำรวจเขาหน่อยนะเพราะว่ามีตำรวจยิงตัวตายไป คนหนึ่งแล้วแล้วก็
โอ้ยหลายคน
อ่า
อีกคนหนึ่งก็ยิงแต่ว่าอันนึงเนี่ยเห็นว่าเขาเองเนี่ยเขาไม่อยากมาแล้วไง
จันทบุรีก็ผูกคอตาย
เพราะว่าพอเขามาพิสูจน์ท่านจำวันที่3
อืม
ธันวาได้ไหม ลูกอยู่อีกฝั่งหนึ่งแม่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ใช่
แล้วกลายเป็นว่า ข้อมูลที่ได้ว่า คนชุมนุมเลวร้ายเนี่ยก็แม่เขาเองอ่ะ
กลายเป็นแม่ตัวเอง <laughs> ร้องไห้สวัสดีครับ
เออ แล้วเขากอดกันเนี่ยเราเห็นเลยว่าในที่สุดตำรวจเขารู้ความจริงว่ามันไม่เลวร้ายอย่างที่ไปสั่งเขาไง
เออ ครับสวัสดีครับ
พอให้มาเขาก็ไม่อยากมาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ ไอ้ที่
เชิญครับ
จริงเราแบ่งคนไปช่วยไอ้สมรังสีก่อนดีไหมคะจัดการคุณเซน
<laughs>
<laughs> ดีไหมคะ
พอแล้วคนเขาเยอะแล้ว
ฮะ เยอะเหรอฮะ
เยอะแล้ว
นึกว่าเราไปสนับสนุนสมรังสีให้จัดการคุณเซนซะก่อนเลยดีกว่าไหมฮะ
อืม
อ่ะ
<laughs>
ตะกี้นี้ได้ดูช่อง STV นะคะ
ครับ
แล้วก็เห็นไอ้ปปชเขาออกมาแถลงข่าวนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าเขามีคดีติดค้างอยู่ประมาณ 8,000 กว่าเรื่องนะคะ ตอนนี้เราก็เลยนั่งมองหน้าตานะคะ ว่ามันจะมีชีวิตอยู่กันจนถึงวันนั้นไหมคะที่จะแก้ไขปัญหา 8,000 กว่าเรื่องจบนะคะ
แค่เมื่อวานก่อนก็ตายทั้งเป็นแล้วครับ
ทำไม่ได้เรื่อง
ก็
ทำไม่ได้เรื่องสักเรื่อง
ก็ปล่อยให้หมดอายุความไปเรื่อย
ปี
อืม
10 กว่าปีกว่าจะหลุดออกสักเรื่องหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะก็ไอ้พวกที่ ยายสุดารัตน์ก็ลอยนวลแล้วแถมยังมาฟ้องกลับได้อีกนะคะค่ะ
ครับ
ๆใช่
ถ้าอย่างนั้นก็ยกประโยชน์ให้จำเลยไปเลยแล้วก็ยกเลิกไอ้องค์กรนี้ไปเลยดีกว่าไหมคะ
อ่
นี่แหละ
มันไม่
ครับ
า
คือมันสุดท้ายเนี่ยเราก็จะต้องคือเราก็แพ้ใช่ไหมคะเราไม่
ถ้า
ครับ
สามารถเอาผิดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยกประโยชน์ให้มันไปเลยไอ้ 8,000 กว่าเรื่องเนี้ยแล้วเราไม่ต้องไปเสียเงินเดือนให้กับไอ้คนกลุ่มนี้ใช่ไหมคะเพราะก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณ80
<laughs> ครับ ครับ
ปีนะคะ
อืม
แล้วเราต้องเสียงบประมาณแผ่นดินนะคะถูกไหมคะ
ครับ
ครับ
ค่ะฟังแล้วมันท้อแท้หัวใจเลยนะคะกับองค์กรนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ไปแล้วหลัง13เปลี่ยนใหม่
ไม่จริงๆแล้วกลไกที่ดำเนินการเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนเป็นตัวแปรไง
ชนฮะ
ว่าคนมาจากไหนไงถ้าเกิดเราดูจากกลไกตรงเนี้ย
ขำลงคะแนนมาละ1
จัดการเรื่องคนใช่ไหม
2 3ผิด ลงมาละ3อย่างเดียวไม่ผิด <laughs> สวัสดีครับ
ครับ
พวกนี้ป
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ครับ
ครับครับ
เชิญครับ
ฮัลโหล
ครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
ครับสวัสดีทั้งสามท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
จะถามคุณสมบูรณ์หน่อยคุณสมบูรณ์ทำไมไม่ฟ้องกลับเอาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวบ้างเหมือนอย่างที่กลุ่มกปส เขาเล่นกลับกันเนี่ยนะ
ครับ
ทำไม ทำไมคุณสมบูรณ์ไม่เอาละเล่นกลับทั้งแจ้งข้อหากบฏเลยเถิดเกินเลยไปทั้งอายัดเงินเนี่ยมันฟ้องกลับได้หมดเลย
อืม
ผมว่าไม่น่าจะอยู่เฉยนะ
ครับ
ฟ้องมันแย่ๆมันจะได้พอเรื่องเสร็จแล้วนี่มันไปโรงพักมันไปศาลทุกวันละผมดูแล้วเนี่ยคดีเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
แล้วก็คุณสมบูรณ์ก็รู้อยู่ว่ามันเกินเลยแต่ก็เห็นอยู่ข้อเท็จจริงอ่ะแล้วอย่างหนึ่งผม ไอ้คดีที่มันน่าจะฟ้องอ่ะคดีไอ้หมิ่น ไอ้ตั้งอะไรอาชีวะที่รัชมังคลามันก็ไม่ฟ้องไอ้เรื่อง
ครับ
หมิ่นไอ้เรื่อง อะไรเยอะแยะไปต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ฟ้องมันก็ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็เปรียบเทียบมันดูแล้วโอ้โหมันรังแกใช้กฎหมายอำนาจบ้านเมืองรังแกฝ่ายประชาชนเนี่ยนะฮะ
ครับ
นี่คือระบอบ
ครับ
ครับ
แล้ว
ทักษิณ
อย่างกรณีลุงเอี่ยมนะพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณน่ะ ไปออกหมายจับแกทำไมแกอายุ78แล้ว